สวัสดียามเย็นค่ะ อากาศก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่ร้อนเท่ากับตอนกลางวันนะคะ ยามเย็นๆ เมื่อกี้พ่อนิ่มก็ตัดนะคะ หญ้านะคะ เดี๋ยวไปดูว่าได้เยอะหรือยังนะคะ เดี๋ยวเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยกวาดหญ้าที่แห้งที่สับไปนะคะ เนี่ย เป็นกองๆเนี่ย โอ้ เพิ่นตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็แห้งนะคะ แต่ตรงไหนมีท่อ เดี๋ยวเราก็เอาเกี่ยวนะคะ มาเกาะเอา เดี๋ยวคุณแม่จะหามีดมาตัดใบมะพร้าวที่มันแห้งนะคะ ออก นี่นะคะ มะม่วงสามฤดูก็เป็นแล้วค่ะ นี่ อันนี้มะม่วงสามฤดูนะคะ อู้ ให้ผลผลิตอีกแล้วนะคะ ต้นนี้ ส่วนมะม่วงนั้นยังดกอยู่เหมือนเดิมนะคะ 25 เดี๋ยวเก็บไป จำปาดงนะคะ นี่ไง โอ้โห แตกยอดเพียบเลย อุ้ย นี่หญ้านะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่ต้องเอาเสียมมือนะคะ นี่มาสับออกแล้วก็พรวนดิน มะนาว นึกว่าตายแล้วยังนะคะ เนี่ยยังไม่ทันตาย โอ้โห อุ้ย อะไรเนี่ย ตรงใบมะพร้าวนี่มันคืออะไรนี่ ดำๆนี่ เดี๋ยวเราต้องไปดูใกล้ๆ โอ้โห พ่อนิ่มโชคดีนะนี่ ที่มันไม่ต่อยเอารังแตนนะคะ นี่นี่นี่ โอ้โห บุญยังเยอะนะนี่พ่อนิ่ม แตนรังใหญ่มาก แตนแม่เหลืองด้วยซ้ำไปนะคะ ป๊าด แม่เกือบเป็นร้อยนะคะนี่ อยู่ตรงใบมะพร้าวนะคะนี่ ป๊าด ที่โทษที่ถัง เกือบไปแล้วพ่อนิ่มเออ เจ้าเกือบโดนต่อยนะคะเนี่ย ก็เหลือนิดเดียวนะคะนี่ เดี๋ยวเอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอา เพราะว่าเพิ่นกลัวจะตัดท่อน้ำนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆ โอ้ สวยมากค่ะ มามองฝั่งนี้ก็งามนะคะ เพราะว่าสวนมะพร้าวตรงข้างหลังนี่ก็กำลังเริ่มโตนะคะ นี่ผลหมากผลไม้นะคะ มีครบหมด มีขนุน มีสับปะรด มีมะพร้าวนะคะ ส้มโอ ลิ้นจี่นะคะ ทุเรียนนะคะ เดี๋ยวก็ครบหมดนะคะทุกคน เดี๋ยวไปถามพ่อนิ่มว่าเห็นรังแตนไหม นี่นะคะ ถามพ่อนิ่มบอกว่าไม่เห็นนะคะ รังแตนที่อยู่ต้นมะพร้าวค่ะนะคะ เดี๋ยวก็จะพา FC นะคะ ไปชมนะคะ การลองเครื่องเสียงของป๋าแดงนะคะ ว่าจะเพราะขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกกอก มาดูป๋าแดงร้องเพลงเทสเครื่องเสียงนะคะ
รีประโยคโศกช้ำโศก น้ำตา ลวงบัวหลวงไม่นา เจ้ามาเติมรักอกหักช้ำรักโรยรา แล้วยายมานี่นา วิวาสัญญาลืมกัน หนุ่มท้องนา เกิดมาอาภัพสิ้นดี ชอบช้ำระกำเรือที่ ว่าที่มีแต่โศกสัน โชคช่างร้ายใครนอกี่กัน จนเงินตราเรือนั้น รักฉันถึง หลุดลอย มีรักหนึ่งสุดซึ้ง อุรา วาสนา ชะตาพัดพาระหอย แพ้หนุ่มเศรษฐี เขามีทั้งเพชรพลอย คนจนต้องทนเศร้า สอย เหลือแต่รอยร้าวสวง มีรักหนึ่งสุดซึ้ง อุรา วาสนา ชะตาพัดพา รอย แพ้หนุ่มเศรษฐี เขามีทั้งเพชรพลอย คนจนต้องทนเศร้า สอย เหลือแต่รอยร้าว สวง ขอบคุณนะครับสำหรับพวงมาลัยที่โต๊ะ2นะครับ จากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี รังไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร ชอบคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่า เก่ง หรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
โอ้โหร้องเพราะมากเลย
พอแล้ว เสียงแหบแล้ว